ฮัลโหล สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้จะมาขอร้องเพลงโชว์สักเพลงหนึ่งนะคะ ขอให้เหมือนเดิม เนื่องจากว่าใกล้เข้าวันแห่งความรักแล้วนะคะ เราก็ต้องมีอะไรที่ สนุกสนุกมาเล่นกันนะ วิธีใช้งานก็ง่ายๆนะคะ ไมค์ตัวนี้ง่ายนิดเดียวนะคะ โอเค เชื่อมเข้าไปแล้วนะคะ ทีนี้เรามาเริ่มร้องเพลงเลยค่ะ
ไม่ต้องรักฉันจนล้นฟ้า ไม่ต้องหาถ้อยคำหวานๆอย่างที่เคยบอกกันก็ยังซึ้งอยู่ ขอแค่รักคำเดียวเท่านั้น หมายถึงฉันคนเดียวเท่านี้ อยากจะฟังอีกทีว่าเธอรักฉัน ไม่ต้องรักเท่าฟ้า แต่ขอให้รักเท่าเดิม ไม่ต้องมี เพิ่มเติม แต่รักไม่น้อยลงไป ไม่ต้องรักจนชั่วนิรันดร์ ตราบที่ฉันนั้นยังหายใจ ขอให้เหมือนเดิม ขอให้เหมือนเดิม ไม่ต้องฝืนตัวเองเพราะฉัน ไม่ต้องฝันจะเป็นเหมือนใคร ก่อนเคยเป็นอย่างไรก็เป็นเหมือนเก่า รักเท่านี้ที่เคยให้ไว้ รักเท่าไหนก็ไม่สำคัญ บอกว่ายังรักกันต้องการเท่านี้ ไม่ต้องรักเท่าฟ้า แต่ขอให้รักเท่าเดิม ไม่ต้องมี เพิ่มเติม แต่รักไม่น้อยลงไป ไม่ต้องรักจนชั่วนิรันดร์ ตราบที่ฉันนั้นยังหายใจ ขอให้เหมือนเดิม ขอให้เหมือนเดิม ขอแค่รักคำเดียวเท่านั้น หมายถึงฉันคนเดียวเท่านี้ อยากจะฟังอีกทีว่าเธอรักฉัน ไม่ต้องรักเท่าฟ้า แต่ขอให้รักเท่าเดิม ไม่ต้องมี เพิ่มเติม แต่รักไม่น้อยลงไป ไม่ต้องรักจนชั่วนิรันดร์ ตราบที่ฉัน นั้นยังหายใจ ขอให้เหมือนเดิม ขอให้เหมือนเดิม ไม่ต้องรัก เท่าฟ้า แต่ขอให้รักเท่าเดิม ไม่ต้องมี เพิ่มเติม แต่รักไม่น้อยลงไป ไม่ต้องรักจนชั่วนิรันดร์ ตราบที่ฉันนั้นยังหายใจ ขอให้เหมือนเดิม ขอให้เหมือนเดิม
ความรักสำคัญมากนะคะ ไม่ต้องรักมากมายนะคะ ขอให้เหมือนเดิมก็พอ โอเคไหมคะ แค่นี้ก่อนนะ